วันนี้วันที่ 17 มกราคม 2565 วันนี้เป็นวันที่ 7 แล้วนะครับ ที่ผมลงเรียนคอร์สของ Casey Neistat เกี่ยวกับเรื่องวิธีการทำคลิปเผื่อว่ามันจะดีขึ้น เดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปเรื่องอะไรโปรดติดตามชมครับ โอเคสำหรับเรื่องราวเรื่องแรกของวันนี้นะครับ ผมขอนำเสนอก๋วยเตี๋ยวอร่อยแห่งเมืองหัวหินนะครับ อันนี้เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวห่อใบตอง ร้านก๋วยเตี๋ยวม้าทองก๋วยเตี๋ยวอันนี้นะครับ ความพิเศษอยู่ที่ว่าถ้าเราสั่งกลับบ้านนะครับ เขาก็จะห่อใบตองให้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าสั่งกินที่ร้านจะไม่ได้ห่อใบตองนะ เพราะนั้นต้องสั่งกลับบ้านเพราะนั้นอยากรีวิวต้องสั่งกลับบ้านเดี๋ยวเรามาเปิดดูครับว่าก๋วยเตี๋ยวอันนี้นะครับ มีความพิเศษอย่างไร เราเห็นก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาชิมกันดูครับ ขออนุญาตถอดแว่นนะครับ เพื่อความฟิน เรียบร้อยครับ <laughs> อร่อยมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาหัวหินนะครับ ถ้าว่าไปที่ร้านได้เดี๋ยวผมใส่ location เอาไว้ให้ในคำบรรยายนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็มารับประทานกันได้นะครับ หรือจะสั่ง Grab ก็ได้นะครับ search คำว่าก๋วยเตี๋ยวม้าทองนะครับ แล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งนะครับ ก็จะได้เป็นก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองแบบนี้นะครับ แพ็คของส่งเพื่อนๆนักปั่นนะครับ ที่สั่งผลิตภัณฑ์ของ Motif แล้วก็ CPD เข้ามานะครับ <laughs> โฆษณานะ โอเคถ้าสนใจนะครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาจักรยานนะครับ แล้วก็ตัวโปรตีนจากอกไก่นะครับสำหรับเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับสั่งซื้อได้นะครับ ในร้าน Training with Jack มีทั้งใน Shopee และใน Lazada โอเค แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายนี้นะครับ ผมมีสอนเด็กต่อนะครับช่วงเช้าก็สอนไปแล้วช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงบ่ายก็สอนแบบออฟไลน์อีกนะครับโอเคแล้วสอนเด็กแล้วก็เดี๋ยวเรามาว่ากันตอนช่วงเย็นต่ออีกรอบโอเค ตอนนี้ได้เวลาสอนเด็ก โอเค ในที่สุดวันนี้ก็สอนเด็กเสร็จแล้วนะ ใช้เวลาไป 3 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่บ่าย 2 จนถึง 5 โมงเย็น คราวนี้มีภารกิจช่วงเย็นนะครับ จะต้องไปตลาดเพื่อซื้อดอกไม้เอามาไหว้พระนะครับ แล้วก็เพื่อดูว่ามีอะไรน่ากิน ได้มาแล้วนะครับ วันนี้ ดอกไม้ไปไหว้พระนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ น้ำตกหมูนะครับ ปกติผมจะชอบมาซื้อเจ้านี้นะที่ตลาดหนองขอนนะ ปกติถุงละ40 บาทนะตอนนี้ หมูแพงกลายเป็นถุงละ50 บาทครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าต่อไปราคาหมูลงเขาจะลงราคาหรือเปล่าหรือว่าจะ50 บาทตลอดโปรดติดตามตอนต่อไปครับตอนนี้กลับบ้านกินข้าวกันครับ ได้เวลามาปั่นจักรยานกับเพื่อนๆในโปรแกรม One Lap นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะปั่น Endurance เบาๆนะครับเป็นเวลา50 นาทีเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบจะเลิกงานมากว่าจะถึงบ้านก็มืดแล้วนะครับเพราะว่าเราปั่นเวลา1 ทุ่มนะครับปั่นในบ้านนะครับมืดก็ไม่เป็นไรปั่นในบ้านปลอดภัยนะครับ รักษาสุขภาพร่างกายกันได้ตลอดนะครับ เพื่อนท่านไหนสนใจนะครับมาปั่น One Lap กับผมนะครับทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกายินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การปั่นจักรยานในโปรแกรม One Lap ก็ผ่านกันไปนะครับสำหรับการปั่นจักรยานในโปรแกรม One Lap กับเพื่อนๆนะครับขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาปั่นจักรยานด้วยกันนะครับกับ Training with Jack นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ขออภัยนะครับถ้าว่าคลิปวันนี้มันยังแบบว่า เรียกว่า ขาดขาดเกินเกินโน่นโน่นนี่นี่นะครับแต่ว่า คือผมเนี่ยอยากจะทำคลิปให้ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือผมจะต้องฝึกหัดนะครับผมจะต้องฝึกฝนในการทำตั้งใจฝึกฝนนะครับโอเค ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ